ซีดานไซส์น่าขับครับ ราคาน่ารักครับ สำหรับคันนี้ครับข้างๆผมนะครับเพิ่งได้มานะครับมันคือ Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับตัวน้ำมันล้วนนะครับภายนอกดูว่า หนึ่งแปดศูนย์ทำไมเป็น AMG ใช่ไหมคันนี้จริงๆแล้วเป็น Exclusive นะครับโฉมเนี่ย W สองศูนย์ห้า นะครับแต่เจ้าของเดิมเนี่ยใส่ชุดแต่ง AMG ให้มารอบคันเลยนะครับราคาเบาๆเดี๋ยวติดตามในคลิปครับ ในงบประมาณ หนึ่ง ล้านครับ คุณจะได้เป็นเจ้าของ C หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้ครับ Mercedes C หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับ เป็น Exclusive นะครับ เป็นโฉม Exclusive W สองศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ ตัวรถของเขาเนี่ยปี สองพันสิบห้า นะครับ ได้สีขาวเดิมโรงงานครับ รถค่อนข้างที่จะเคลียร์ใสสะอาดมากๆ โลโก้ยังสวยใสอยู่เลยตรงฝากระโปรงหน้านะครับ ระบบไฟหน้าของเขาเป็นระบบไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ของ Mercedes นะครับ ก็มีไฟ Daytime ให้นะครับ มีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี รวมถึงนะครับไฟหน้าที่เป็นลักษณะแบบลูกแก้วด้วยนะครับ กระจังหน้า สองขีดสองบ้างนะครับ ตัวแผงรังผึ้งต่างๆ พลาสติกสีดำสวยครับ ไม่มีรอยแตกโลโก้ Mercedes นะครับ ดาวใหญ่อยู่ตรงกลาง กันชนหน้าเป็นกันชนนะครับแบบ AMG มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้หมดนะครับ ลิ้นข้างล่างนะครับที่เป็นชายนะครับที่มองเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ มีรอยใช้งานรอยหินเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะครับ เอ้ามาดูตัวล้อครับ ตัวล้อของเขาก็เป็นล้อ AMG เช่นเดียวกันนะครับ เป็นล้อ AMG เช่นเดียวกันนะครับ เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว ตัวยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบ เป็นยางมิชลินนะครับ สภาพล้อก็ดูสวยอยู่เลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวนะครับ มือเปิดทุกอย่างนะครับ สีเดียวกับตัวรถ ตัดกับตัวขอบคิ้วนะครับของเขาเนี่ยตัวขอบกระจกจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ด้านบนเห็นเป็นสีดำไม่ใช่หลังคาแก้วนะครับ ตัวนี้แรปหลังคาเป็นดำแก้วมาเท่านั้นนะครับ ก็เสริมตัวรถนะครับให้ดูมีความสปอร์ตนะครับมากขึ้นนะครับ โคมไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับสองขีดนั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยติดหมดนะครับ โลโก้ C หนึ่งแปดศูนย์ โลโก้ Mercedes มือเปิดนะครับที่เป็นคิ้วโครเมียมสวยนะครับ กันชนท้ายเป็นสไตล์ AMG นะครับ ปลายท่อเนี่ยออกสองฝั่งลักษณะแบบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับอ้าวฝาท้ายของเขา C หนึ่งแปดศูนย์ ยังไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัว W สองศูนย์ห้า นะครับก็เป็นฝาท้ายแบบหนีบแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ การเก็บของสัมภาระก็โอเคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟใส่ได้สบายๆนะครับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ความจุเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค น่ารักเลยนะครับ มีชุด First Aid Kit มาให้นะครับ ด้านล่าง เปิดดูหน่อยนะครับ ก็เป็นหลุมไว้ใส่ของประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวเบาะหลังนะครับ มีสลักนะครับ ซ้ายขวาสามารถดึงเพื่อพับเบาะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้ด้วย มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับสำหรับ C หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะฮะ ตามไปดูข้างในครับ ความสวยงามของ Exclusive นะครับ อยู่ข้างด้านในครับ จะไปดูครับ มาชมด้านในกันต่อสำหรับ C หนึ่งแปดศูนย์ ครับ กุญแจเป็นแบบนี้น้ำเต้านะครับ ใช้ลักษณะแบบเสียบบิดครับนะ โอเค รถสตาร์ทมาเรียบร้อยนะครับ แอร์ทำงาน เครื่องยนต์นิ่งดีเป็นปกติครับ ภายในจะเป็นลักษณะของสีน้ำตาลเข้ม สลับกับตัวสีน้ำตาลอ่อน ซึ่งเป็นตัวเบาะนั่นเองนะครับพวงมาลัย multi นะครับ ปรับคืออ๋อตรงนี้ C หนึ่งแปดศูนย์ โอเค มีปรับแบบไฟฟ้ามาให้นะครับ เข้าออก นะครับ ขึ้นลงได้สี่ทิศทาง การไฟเลี้ยวการปัดน้ำฝน การเกียร์อยู่ทางด้านขวามือ มี paddle shift ด้านหลังพวงมาลัยให้เล่นนะครับ ก็ multi function นะครับ รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธแบบ audio ได้ด้วยนะครับ ตัวเบาะเองเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัวนะครับ หัวหมอนก็เป็นปรับไฟฟ้า มีรองน่องไฟฟ้าให้ด้วย พร้อม memory สามจุดนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ลักษณะยังคงสวยงามมากๆอยู่ ไฟหน้าออโต้มีมาให้แน่นอนนะครับ อ่ะ เลขไมล์ดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ปี สิบห้า นะครับ เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ต่อเนื่องมาดูตัวจอ multi นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งของตัว scroll mouse นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้หมุนซ้ายหมุนขวาเอา ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงใช้งานได้เป็นปกตินะครับ มาดู media กัน media ของเขานะครับ ก็จะมี Bluetooth Audio ใช่ไหมครับ Disc Memory Card Media Interface หนึ่ง สอง นะครับ ก็ครบครันอยู่แล้ว วิทยุเล่นได้อยู่แล้วสบายๆอ่ะมาดู Navi กันคันนี้ นะครับ โอเค No Memory Card แสดงว่ายังไม่ได้อัปเดตมาอ่านะครับ มาดูช่องแอร์นะครับของ C หนึ่งแปดศูนย์ ด้านหน้าช่องแอร์ ห้า ช่อง จุใจแน่นอน เย็นแน่นอน ระบบแอร์ก็ Dual ครับ แยกขวาซ้ายเป็นเป็นอิสระนะครับ แล้วก็นะครับตัว คอนโซลกลางนะนะครับ เป็นลายไม้แบบนี้นะครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ เสริมกับตัวนาฬิกากลางจาก Mercedes นะครับ วางแก้ว สอง ใบ Power Outlet หนึ่ง ช่องนะครับ โหมดการขับขี่ สี่ โหมด Individual นะครับ Eco เนี่ยนะครับ ตัว Comfort นะครับ ตัว Sport Sport Plus ก็มีนะครับสำหรับ C หนึ่งแปดศูนย์ เรียกว่าถึงจะเป็นตัวเล็กนะนะครับ เครื่องแค่ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับเทอร์โบนะครับ แต่ว่าขับขี่สนุกสนานแน่นอนอ่ามีม่านหลังนะครับ ม่านกันแดดด้านหลังมาให้ Auto Start Stop เปิดปิดตัวจอกลางนะครับทำงานได้ครบนะครับ เก๊ะกลาง เปิดมามี ยู เอส บี สอง ช่อง แล้วก็ เอส ดี card หนึ่ง ช่องนะครับ ก็เก็บของนะครับได้สบายๆเลยกระเป๋าตังค์นะครับ ยาวๆของคุณผู้หญิงเนี่ยใส่ได้สบาย ไฟแต่งหน้ามีมาให้ทั้งคนขับแล้วก็ คนนั่งนะครับ ตัวไฟติดหมดปกตินะครับ ตัวกระจกสวยงามนะครับ ภายในดูสะอาดสะอ้านมาก เพราะว่าตัวเบาะเขาได้ในส่วนของสีเบจเป็นสีครีมนะครับทำให้ดูสะอาดตามาก สลับกับลายไม้นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับที่เป็นลักษณะของสีน้ำตาลเข้มนะครับหรูหรามากๆ ภายในภายนอกออกดูสปอร์ตครับ ด้านหลังนะครับเบาะแถวที่สองของ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับก็ C Class นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็พอนั่งได้สบายๆนะครับเข่าอาจจะชิดไปสักนิดนึง แต่ว่าก็นั่งได้ด้วยตัวเบาะของเขาเองนะครับที่เป็นฟองน้ำที่มีความนิ่มนวลมากๆนะสำหรับ Mercedes นะครับนั่งสบายมากๆ ช่องแอร์ด้านหลังมีให้ สอง ช่อง ตัวด้านหลังสุดก็จะมีม่านไฟฟ้านะครับกันแดดมาให้แต่ม่านข้างไม่มีนะสำหรับ C Class นะครับสลับลายไม้ ดอกลำโพง มือจับมือเปิดสวยงามไปหมดเลยครับด้านหลังนะครับก็เรียกว่าวัยรุ่นนะครับเอาไปใช้งานเป็นรถคันแรกได้สบายๆนะสำหรับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับแล้วก็ขับขี่คล่องตัวประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าเครื่องของเขาเพียง หนึ่งจุดหก ลิตรเท่านั้นครับ มาดูเครื่องยนต์ของ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบเบนซินล้วนๆเลยนะครับ รับประกันโครงสร้างครับ เราโครงสร้างเดิมนะ รถ เอ บี Premium นะครับ คันหน้าคันบนเดิมโรงงานแน่นอน น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะเลยนะครับ เม็ดอารอยดอทด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ ยาแนวต่างๆนั่นคงสวยงามมากๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการพ่นสีการเก็บสีใดๆเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ อ้าว แก้มขวามือนะครับ รวมถึงแก้มซ้ายมือ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์บ่งบอกน้ำยาแอร์ต่างๆ เดิมโรงงานสติกเกอร์จากศูนย์ Mercedes ซ้ายขวานะครับ ตรงนะครับไฟหน้าของเขาก็อยู่ครบหมดนะครับ ขอบยางต่างๆ ทั้งเครื่องนะครับ สวยนะครับ ก็รถคันนี้ปี สิบห้า นะครับ เรามีwarranty หลังการขาย ดูแลเครื่องเกียร์กล่องนะครับ อะไหล่ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ จากบริษัทฟิกแมนเราแถมให้อยู่แล้วครับ Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ Exclusive ครับ ตัวนี้เป็น Facelift นะครับ โฉม W สองศูนย์ห้า ครับ รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาที่ตั้งขายครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรามีwarranty หลังการขายดูแลเครื่องเกียร์กล่องศูนย์ควบ อี ซี ยู ต่างๆ รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วประเทศไทยนะครับ แถมให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ใครที่มีเครดิตดีสามารถออกรถเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ เอ บี Premium ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.